สน.ตลาดพลูได้รับแจ้งเหตุการณ์ฆาตกรรมที่โรงแรมแห่งหนึ่งก็แล้วกันไม่ต้องไปบอกพิกัดเดี๋ยวโรงแรมเขาเสียหายขอไปดูจุดที่เกิดเหตุหน่อยนะครับเพราะว่าจากการตรวจสอบในห้องพักไปเจอศพผู้หญิงก็คือคุณสุกัญญาอายุ
ค่ะ
51 ปีตอนที่ไปเจอเนี่ยเห็นบอกว่าเธอโดนอาวุธมีดแทงทั้งหมด 31 แผล
ใช่ค่ะ
แล้วตอนที่เข้าไปในห้องที่เกิดเหตุเนี่ยนอกจากเธอโดนแทงทั่วตัวแล้วเนี่ยนะครับคาดการว่าคุณสุกัญญาตายมาแล้วไม่ต่ำกว่า1ชั่วโมงมุมหนึ่งที่ตำรวจเข้าไปเจอหลักฐานเพิ่มเติมเนี่ยก็คือว่ามีโทรศัพท์มือถือของคุณสุกัญญาแบตหมดตกอยู่ในที่เกิดเหตุและนี่คืออาวุธ เป็นมีดปลายแหลมประมาณ1ฟุตนะครับตกอยู่ในห้องน้ำ ขณะเดียวกันขณะที่กำลังตรวจสอบอยู่ๆมีเจ้าหนี้ฮะโทรศัพท์เข้ามายังเครื่องของคุณสุกัญญาซึ่งตอนนั้นตำรวจเขาก็เลยต้องไล่เช็คถูกไหมว่าเฮ้ยคุณโทรเข้ามาตอนนี้เกิดอะไรแต่สุดท้ายไม่ใช่เจ้าหนี้ฆ่าใครเป็นคนฆ่าเม
ค่ะ นายยาเดฟค่ะเป็นชาวอินเดียนะคะซึ่งจริงๆถูกผลักดันออกนอกประเทศไปแล้วเมื่อ 27 มีนาคมที่ผ่านมาแต่หลบหนีเข้ามาช่องทางธรรมชาติที่อำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรีแล้วสุดท้ายก็มาพักอยู่กับผู้ตายคือคุณสุกัญญาที่ห้องที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะโดยเห็นบอกว่าทางด้านคุณสุกัญญาเข้ามาเปิดห้องพักที่นี่ที่เกิดเหตุเนี่ยวันที่ 7 เมษายนแล้วผู้ชายที่เป็นชาวอินเดียเนี่ยก็พักอยู่ด้วยแล้วก็กลับไปในช่วงค่ำค่ะ
มันมีประเด็นก็คือยาเดฟเนี่ยเข้ามาผิดกฎหมายแต่มันทำงานรับเหมาก่อสร้างปูกระเบื้อง
ค่ะ
และที่สำคัญก็คือว่าเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยคุณผู้ชมครับมันมีมุมที่น่าสนใจก็คือว่าตำรวจเขาไปตรวจสอบว่านายยาเดฟเนี่ยได้มีการขึ้นรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เข้ามาตรงบริเวณจุดที่เกิดเหตุและหลังเกิดเหตุก็ขึ้นมอเตอร์ไซค์รับจ้างออกไปต่อคิวรถตู้แถวพาต้าปิ่นเกล้าออกไปยังท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรีล่าสุดกำลังสงสัยว่าจะหนีหรือเปล่าใช่หรือเปล่าเมย์
ใช่ค่ะตอนนี้ค่ะตำรวจบอกว่าก็ได้มีการ เร่งออกหมายจับให้ได้วันนี้นะคะแล้วก็คาดว่าจะได้ตัวคนร้ายในเร็ววันนี้ด้วยเช่นกันนะคะ ค่ะซึ่งล่าสุดเนี่ยนะคะคุณผู้ชมคะ เรามีภาพกล้องวงจรปิดตอนที่นายยาเดฟเนี่ยคนก่อเหตุเนี่ยมีการหลบหนีออกมาอย่างใจเย็นด้วยนะคะเพราะว่าทางพนักงานของโรงแรมเนี่ยเขาบอกว่าได้ยินเสียงทะเลาะกันอย่างรุนแรงในห้องที่เกิดเหตุก่อนที่จะไปพบศพเนี่ยนะคะทางด้านของพนักงานเขาก็มีการโทรศัพท์ขึ้นไปปรากฏว่าผู้ชายรับสายวางไป2ครั้งแล้วสักพักเสียงทะเลาะก็เงียบไปแต่สักพักเนี่ยจะเห็นผู้ชายคนนี้คือนายยาเดฟเนี่ยก็เดินลงมาจากชั้น2แล้วก็ทำทีเป็นเล่นโทรศัพท์เหมือนเดินเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ
ต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้นะครับเปิดภาพเมื่อกี้ภาพนิ่งที่คุณผู้ชมเห็นที่เมย์กำลังเล่าคู่กับวงจรปิดครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยที่บอกว่ามันขึ้นรถตู้จากพาต้าจะไปท่ามะกาตำรวจไปล็อกตัวมันทันนะครับผู้สื่อข่าวแจ้งว่าหลังจากที่มันไปลงรถตู้ที่กาญจนบุรี
ค่ะ ค่ะ
พลตำรวจตรีนครินทร์สุคนทวิทย์ผู้การจังหวัดกาญจนบุรีสั่งทีมสืบสวนไปล็อกตัวในยาเดฟได้ทันท่วงทีไม่อย่างนั้นมันหนีได้และดูนะฮะหลังจากมันฆ่าเสร็จคือเดินชิวเลยใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
เหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งที่มันฆ่าผู้หญิงไปแทง 31 แผล ล่าสุดเนี่ยมันจะมีบรรยากาศตอนที่ตำรวจไปคุมตัวและเราเองเนี่ยได้มีโอกาสไปพูดคุยกับทางด้านของญาติใช่ไหม
ค่ะ
ของผู้เสียชีวิตก็อย่างที่เมย์บอกคุณผู้ชมไปก็คือตอนแรกที่เขาเอะใจคือต้องคืนห้องเขาโทรศัพท์ไปหาห้องดังกล่าวแต่ผู้ชายรับสายแล้วมันตัดสายทิ้ง
อืม ค่ะ
พนักงานเนี่ยโทรศัพท์ไป2รอบผู้ชายมันก็ตัดสายทิ้ง
ค่ะ
จนขึ้นไปเจอศพและพอเปิดวงจรปิดก็เลยเจอว่านายยาเดฟเดินหลบหนีออกไปฮะ
อืม
บ้านก็
อืม
เช้าปกติเย็นก็กลับบ้านปกติเหมือนไปทำงานปกติเลยครับ
อืมอืม
ก็ทุกวันก็เสาร์อาทิตย์ก็อยู่บ้านไม่ไปไหน
อืมอืมแม่
ออกแค่จันทร์ถึงศุกร์ครับ
แล้วที่ อ๋อจันทร์ถึงศุกร์
ใช่ครับ
ทุกครั้งที่ออกไปแม่ได้บอกไหมว่าไปที่ไหนไปกับใครไหม
นี่แหละครับส่วนประเด็นเนี่ยคุณผู้ชมครับเดี๋ยวคงต้องตรวจสอบกันเพราะว่ามันจะมีภาพคู่ใช่ไหมที่ยาเดฟถ่ายรูปคู่เอาไว้คู่กับคุณสุกัญญาปมต่างๆเนี่ยเดี๋ยวต้องรอตำรวจจากทางฝั่งของกาญจนบุรีเขาจะต้องหิ้วตัวกลับมาในกรุงเทพถูกไหมเพราะว่าพื้นที่ที่เกิดเรื่องคือสน.ตลาดพลูเข้าใจว่าคืนนี้กำลังหิ้วตัวยาเดฟภาพที่จับยาเดฟครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อืม
จะต้องเอามาส่งพื้นที่ที่เกิดเรื่องแล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวคงมีการสอบปากคำเนี่ยนะฮะว่าจริงๆแล้วยาเดฟลงมือฆ่าคุณสุกัญญาไปเพราะอะไรเพราะตัวเองก็หนีเข้ามาอย่างผิดกฎหมายอ่ะนี่เป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับคุณผู้ชมฮะซึ่งตำรวจจับได้เรียบร้อยแล้วเมื่อตอนเย็นที่ผ่านมา
อืม ค่ะ